ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในตอนเช้าของวันศุกร์กันนะฮะก็เมื่อวานนะฮะก็มีคนที่ Discord นะฮะก็เป็น mate ประจำเซิร์ฟนะเขาก็แนะนำคอนเทนต์ไว้ให้ผมทำนะฮะก็วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์นั้นกันนะก็ตามปกคลิปนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวของฟรีที่ Roblox เขาปล่อยออกมากันนะฮะโอเคก็กดเข้ามาใน Google Chrome เลยนะฮะก็คือของอันนี้นั่นเองนะเป็นแบบว่าหมวกผีนะฮะประมาณนี้วันนี้เราจะมารีวิวกันนะฮะแล้วก็บอกวิธีได้ด้วยซึ่งเออไม่ต้องบอกวิธีได้ก็ได้นะก็คุณก็จะสังเกตอยู่แล้วว่าคุณสามารถกดรับได้เลยก็คือมันเป็นของฟรีนั่นเองนะก็สามารถกดเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปนะฮะแล้วก็กดรับได้เลยนะฮะแต่ต้องล็อกอินก่อนนะหรือไม่ก็เอาชื่อเนี่ยเอาชื่อเอาชื่อของเนี่ยไปค้นในแคตตาล็อกของ Roblox ก็ได้นะฮะประมาณนี้ก็สามารถรับได้เหมือนกันนะฮะเป็นไอเทมฟรีที่เป็น Exclusive นะฮะจะอยู่ถึง November ก็คือพฤศจิกาใช่ไหมสองพันยี่สิบสองนะฮะวันที่สองนะโอเคเป็นประมาณนี้นะฮะก็สามารถมารีบรับกันได้ก่อนวันที่สองก็มาเริ่มรับกันเลยนะก็กด get มานะฮะ ราคาศูนย์ Robux นะฮะของฟรีนะแล้วก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วสำหรับเออ Paranormal Party Starter ใช่ไหมก็ไปเข้าดูในแอป Roblox กันเลยนะไปดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะโอเคนะก็มาที่แคตตาล็อกนะฮะแล้วก็ไปที่ Accessory นะเป็นหมวกนะ นี่ฮะก็จะเป็นประเภทหมวกก็สามารถใส่ได้เลยนะฮะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะสับเออ ผีที่อยู่บนหัวแบบนี้นะนี่ฮะมันก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเนี่ยเวลาเราเดินเนี่ยเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์แบบว่าดนตรีแล้วก็มีเอฟเฟกต์ผีออกมาด้วยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยสำหรับการเล่นในเกมผีนะฮะผีจะได้ตามเราง่ายๆนะ <laughs> โอเคฮะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเออ หมวกผีอันนี้นะซึ่งเอฟเฟกต์ก็ออกมาค่อนข้างเยอะนะถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสวยเลยนะโอเคก็คนก็สามารถมารับกันได้นะฮะใน แคตตาล็อกนะฮะก็สามารถกดเข้ามาลิงก์ใต้คลิปแล้วก็กดรับไปได้เลยนะฮะประมาณนี้โอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ